น้องนอนนิ่ง น้องนอนหนาว น้องนอนนิ่ง ตบมือสามครั้ง
ท่านว่าเลยนะ อาดเนาะ จำไว้นะคะ ถ้าเล็บไม่สะอาดไม่มีวันที่ร่างกายส่วนอื่นของคุณจะสะอาด อ๋อ ใช่โอเคนะ อ่าของมือของมือนะ กลมตัวไปข้างหน้าเอาเอาเลยค่ะสวยอ่า
อร่อยไหม ยกนิ้วหน่อย
ให้ไปทีละคน อย่ารีบ
คน สามคนได้ เอาคนเดียวคน กันเดี๋ยวขึ้นปุ๊บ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  เห็นไหมนะ
อ่ะคนไหนยังไม่ได้กระดาษรองบอกนะ อ่า แล้วเด็กๆจะได้กระเป๋ากันจะเป็นแบบนี้ลูกอ่ะ พี่โอมมาอีกค่ะ ขาม แล้วก็
ไม่ดีทีนี้ต้นไม้ก็ไม่เสร็จ
ว่าต้นอะไรจ๊ะ
ช่ำชานี่เหรอ
แอปเปิ้ล
สีชมพูอ่อน
โอ้ยตายแล้วโอ้ยโอ้ย
ยังมีเลย เออ อืม นี่ฝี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 มือ เพื่อนเพื่อนนายก
แล้วเราก็ได้เป็นกลุ่มนะคะก็อยู่วงเดียวกันกับน้องนะคะ เราจะได้ไม่ต้องแยกสองรู้จักกันคุ้นเคยกันจนเป็นหนึ่งเดียวอะค่ะอ่ะ นะคะหลังจากนั้นเนี่ย เราก็เรียนเนี่ยเด็กๆทุกคนมีโอกาสเป็นเด็กได้แค่ช่วงเดียวนะคะแม้แต่ท่านนายกเนี่ยท่านก็มีเป็นเด็กมาก่อนนะคะแม้แต่พี่เจี๊ยบพี่สาวพี่โบพี่พี่พี่ออสก็เคยเป็นเด็กมาก่อน แล้วถึงณวันนี้เนี่ยหัวใจอยากจะเป็นเด็กอีกครั้งไหมพี่โบ ท่านนายกอยากเป็นเด็กอีกครั้งไหมคะ
เป็นครับ
อยากใช่ไหมคะแต่
ดังพอแล้วครับ <laughs> พอเลยครับก็ จะดีนะครับจะดีจริงๆแล้ว ส่วนหนึ่งของกิจกรรมเนี้ยนะให้จำไว้เราเหมือนที่ที่เขาพูดเมื่อกี้ ถามว่า ในส่วนของเราโตเราจะอยากกลับไปเป็นเด็กไหมก็อยากกลับไปเป็นเด็กแต่เราทำไม่ได้ทำได้ก็โอเคสนับสนุนในส่วนเล่าเรียนอยู่ทุกๆวันเนี้ย อ่าก็เรียกว่าวิชาการ วิชาการนั้นนะ สำคัญไหมก็มีความสำคัญ อีกวิชาหนึ่งคือวิชาชีวิต วิชาชีวิต การที่เราประสบความสำเร็จเราก็มีวิชาการส่วนหนึ่งแต่ การที่เรามีชีวิตที่ดีหรือมีชีวิตที่ล้มเหลวอยู่ที่วิชาชีวิตนะครับวิชาชีวิตคือสิ่งรอบตัวของเราเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ฐานต่างๆที่น้องๆได้เข้าไป เรียนรู้นะครับนี่คือวิชาชีวิตซึ่งมันเป็นความสำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิตของแต่ละคน เหมือนในส่วนของนายกลุงเอี้ยงเนี้ยหรือ พี่ๆที่อยู่อบตเหมือนยายสาวอย่างเนี้ย นะครับ